นิทานมีอยู่ว่า ยามค่ำคืนหนึ่งนางฟ้าลงมาหา ชวนให้ไปเที่ยวที่สวรรค์กับนรกก็ตกลงไปด้วยนางฟ้าพาไปที่หนึ่งแล้วบอกว่า ถึงนรกแล้ว ที่นั่นเป็นห้องใหญ่มากมีผู้คนชูบผอมอิดโรยอยู่เกลื่อนกลาดทั้งสองข้างทางตรงกลางโถงมีโต๊ะใหญ่ยาวบนโต๊ะมีอาหารที่ประณีตน่าอร่อยดูมีคุณค่ามีมากมายทุกประเภทมีคนนั่งเบียดอัดแน่นนางฟ้าก็บอกว่านี่พวกสัตว์นรกคนเหล่านั้นนั่งมองอาหารที่น่ากินที่สุดแต่ตัวเขาดูสุกผอมหนังติดกระนะดุกน่าสงสารมีผู้คนถูกลงโทษหลายรูปแบบตามที่เคยได้ยินได้ฟังมา นางฟ้าพูดว่าที่นี่อนุญาตให้กินอาหารดีๆได้ แต่มีเงื่อนไขว่าห้ามใช้มือหยิบต้องใช้ช้อนที่ยาวหนึ่งเมตรตักเป็นเท่านั้นเวลาจะใช้ช้อนตักอาหารเข้าปากตัวเองคนที่นรกก็ตักไม่ถึงสักทีอาหารที่อร่อยหกล้างงอบนพื้นเกือบหมดเขาเลยมีความวุ่นวายเดือดร้อนมากจะพยายามตักอาหารเท่าไรก็ตักไม่ถึงปากจึงผอมโซเพราะอดอาหารทั้งที่อยู่ใกล้ชิดอาหารที่อร่อยมีคุณค่าทางโภชนาการมากมายแต่ไม่สามารถเอาเข้ามาถึงปากของตนเองได้ นางฟ้าพาเดินเลยไปได้สักพักหนึ่งแล้วบอกว่าถึงสวรรค์แล้ว สถานที่นี้ดูสงบลักษณะก็ดูคล้ายกับที่ผ่านมาทุกประการมีโต๊ะอาหารใหญ่ ยาวมีอาหารประณีตหลากหลายอย่างเหมือนกับนรกมีเก้าอี้รอบๆมีคนนั่งอยู่หลายคนนั่งกันเป็นระเบียบใส่ชุดสะอาดสวยงามนางฟ้าบอกว่านี่เทวดาบนสวรรค์แต่แปลกที่คอนกณสวรรค์นั้นดูร่าเริงยิ้มแย้มแจ่มใสอ้วนท้วนสมบูรณ์ดูสุขสบายแต่การกินอาหารของเขาทั้งๆที่เขาก็ต้องใช้ช้อนยาวหนึ่งเมตรไม่ต่างกับที่นรก เอทำไมมันไม่เหมือนที่นรกทำไมคนที่นี่สนุกสนานแจ่มใสร่าเริง แข็งแรง พอดูดีๆอ้อเห็นวิธีของชาวสวรรค์ คนอีกข้างตักอาหารมาใส่ปากของคนตรงข้ามคนอีกข้างก็ตักอาหารมาใส่ปากของคนข้างนี้ก็เลยได้กินกันทุกคนอยู่อย่างสุขสบาย นิทานเรื่องนี้ให้ข้อคิดได้ว่าที่นรกนั้นทุกคนคิดแต่จะได้อย่างเดียว คิดแต่เรื่องความสุขของตัวเอง คิดแต่ว่าตนจะได้อาหารได้สิ่งที่ตนชอบโดยไม่คิดถึงคนอื่นแต่ที่สวรรค์มีความห่วงใยช่วยเหลือกัน มีความรักสามัคคีกัน คำนึงถึงความสุขของคนอื่นด้วยจึงก็ได้รับความสุขเหมือนกันทั่วถึงกันทุกคน มีผู้คนมากล้นบนโลกที่คิดว่าเรื่องบุญบาปนรกสวรรค์เป็นอุบาย ที่ พระพุทธเจ้าสร้างขึ้นเพื่อให้คนไม่กล้าทำบาป คิดว่าการสอนอย่างนี้ถูกต้องไหมจะมีวิบากกรรม พระสัมมาสัมพุทธตรัสกับสามเณรราหุลว่าราหุลเธอจงอย่าโกหกแม้เพียงล้อเล่นขนาดเป็นสามเณรน้อยเจ็ดขวบล้อเล่นท่านยังห้ามโกหกเลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่พระองค์ตรัสกับเราสอนเราเตือนเราทั้งหมดเป็นเรื่องจริงทั้งหมดเลยไม่มีการแต่งเรื่องสร้างเรื่องขึ้นมาเพื่อมาขู่ให้คนกลัวบาปแล้วไม่กล้าทำบาปไม่มี ที่พระองค์กล่าวเรื่องนรกสวรรค์บุญบาปนั้น คือเรื่องจริงมีจริงๆนรกมีจริงนะสวรรค์มีจริงนะบุญมีจริงบาปมีจริงนะเราจะเชื่อตอนเป็นคือตอนยังมีชีวิตอยู่หรือเราจะไปเห็นตอนตายถ้าเชื่อตอนเป็นแล้วหลีกเลี่ยงการทำบาปทำบาปแต่ตั้งใจสร้างบุญกุศลและโลกแล้วท่านจะไปสู่สุคติโลกสวรรค์ แต่ถ้าท่านไม่เชื่อไปทำบาปบุญกุศลไม่ยอมสร้างเมื่อตายไปไปตกนรกตอนนั้น ต้องเชื่อแน่นอนเพราะเจอแล้วยมบาลเอามีดเอาดาบมาปรับสับตัว ชั่วชะฉับตายเกิดเกิดเป็นล้านหนทรมานมาก ไปเห็นตอนตายตอนนั้นแก้ตัวไม่ทันก็แล้วท่านพบแล้วเชื่อแล้วกลัวแล้วขอความกรุณาขอเวลาแก้ไขตัวเองหน่อยหมดสิทธิ์นะต้องรับวิบากกรรมในนรกอีกยาวนานมานับเวลามนุษย์เป็นหลายล้านล้านปีก็อยู่ที่ท่าน ถ้าเชื่อคิดได้ก็ตั้งใจทำความดีหลีกเลี่ยงความชั่วให้ใจเป็นสุขไว้ดีกว่าที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ถูกที่สุดแล้ว